อ๋อเป็นจังซี่ตลอด
บ่
เป็นจังซี่ตลอด อันนั้นคือปกติของเธอ
ดูเครียดๆทั้งสองคนเลยไหม
เธออ่านเกมอยู่
บ่
<laughs> ถึงหน้าเธอจะเป็นเยี่ยงนั้น ข้างในเธอยิ้มตลอด หน้าแข้งเด้อ หน้าแข้งห่วย
What? <laughs> แล้วเริ่มเก่งหน้าไปนะไม่ เก่งหน้าไปนะไม่ได้เป็น
สตางค์เช็คดีๆเช็คดีๆเช็คดีๆ
เออ มากล้าบอกน้ำแล้วมากล้าบอกน้ำแล้ว
เยี่ยมลูก ดีแล้วดีแล้ว ลูกสองคิวเข้าแค่เปลี่ยนเฉยๆลูกห้ามมาเฉยๆจัดเลยจัดเลยลูก เยี่ยม นั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยม
หินน้ำรออยู่บ่รอดนี่